วันนี้เป็น exercise ง่ายๆ ก็คือ โอ้ มีที่บางแตงอยู่กันปะ ไม่อยู่แล้วใช่ไหมถ้างั้นต้องใช้หลับตานะ
มีมีมี มีใครบางคนยังมีอยู่ที่ปิดตา
มีปะ ถ้าสองอันนะได้
อ่ามายืมก่อนนะลูก
ทำทีละคู่ อ้าวปิดอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งก็ซื่อสัตย์เอา
ซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์ เอ้ยจริง
แล้วแล้วเดินกลับมาคืนเลยเฮ้ยไม่โกงหรอก
ไม่โกง
ไม่โกงหรอก
โกงไม่ได้อะไรหรอก
แม่นเป๊ะ
กติกาเราก็คือว่า จะมีคะแนนให้ สิบคะแนน มีคะแนนให้สิบคะแนนก็คือจะได้คะแนนก็ต่อเมื่อ โดนเพื่อน
ฮะ
ให้โดนเพื่อนอ่ะ
นน
เนี่ยยังไงก็ได้โดนมือโดนขาโดนแขนโดนตัวโดนหัวได้หมดแต่ขอให้โดนเขา
อย่าตบดิ
โดนหนึ่งครั้งได้หนึ่งแต้ม
ฮะ
ใครถึงสิบก่อนชนะ
ฮะ
แต่ต้องหลับตา
เราต้องอยู่นิ่งๆป่ะครับ
นั่นคือก็เคลื่อนอยู่ตรงเนี้ยเคลื่อนได้
โยกโยก
หลบได้อะไรได้
โยกได้ย่อได้ต่ำได้สูงได้
ขยับขาก็ได้นะขยับขาก็ได้
อ่าได้ด้วยฮะ
ได้ได้ได้อิสระเลย
แต่อย่าใช้ความรุนแรง
เฮ้ย
อ่าเตรียมตัวนะ
ไม่เล่นด้วยแล้ว
แต่อย่าใช้ความรุนแรง
เฮ้ยเชื่อดิเชื่อ
เชื่อได้ไหมอ่ะคนนี้เชื่อได้ไหมจากเก้าวีคที่ผ่านมาเนี่ย
ทุกคนมั่นใจกีว่าเริ่ม
โอ้ย เฮ้ยจริงจริงมองตาดิ
มองตายีน้ำหูเลย
อ่ามา
ใครจะบอกว่าหน้าตาหล่อๆกลิ่นไม่เหม็นครับ
เดี๋ยวมีที่เดียวแล้วก็ไป
นะชัวร์
พร้อม เริ่ม
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยหนึ่ง
หนึ่ง
เอ้ยสองโอ้ย
สอง รอนได้หนึ่งเบาๆหน่อยอย่ารุนแรง
เจ็บ
กีสองรอนหนึ่ง เอาโอ้ยลูกนี้โดนเข้าไปล่วงเลยเนี่ย
แค่ตีแค่แตะพอนะฮะ สองสอง
สองเท่า
โอ้ย
สามสอง
โอ้ย
สี่สอง
สี่สอง
เบาเบา
ไอ้บอลก็เจ็บเลยอ่ะ
เบาเบา
โอ้ย
จะไปไหนไปโน่น เดี๋ยวมาตบปากกู
อ้าวต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห
ใจเย็น
เอา
เริ่มเลย
ไฟ สี่สอง เบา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  เบาเบา
ห้าสาม
ห้าสามห้าสาม
เฮ้ย
หกหก
หกหกสาม
หกอยู่หกสาม
เบาๆ
หกสี่
เดี๋ยวหยุดหยุดหยุด
หกสี่ อะไรอ่ะ
หก
หกสี่
แหวนรุดอะ
หกห้าหกห้า
อ้าว
หกห้าอันนี้หกอันนี้ห้า เบาเบาเบาๆเริ่ม ใช้แต่ยาวๆอย่ามั่วอย่ายิก
ใครโดนใคร
อย่าแบบปุ๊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 บเอาแบบปึ๊บปึ๊บอย่ายิก
อุ้ย
ไม่
อะไรวะ
ไม่ดู
เฮ้ย อยู่ไหน โอ้ย ตกใจอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวหลังจากโดนแล้วเนี่ยต้องหยุดแล้วก็สตาร์ทใหม่นะ
ตลกว่ะ
เจ็ดห้า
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 โดนแล้วต้องหยุดเพื่อสตาร์ทใหม่ โอเคพร้อม
เราเอากระบองนะ
ต้องมือครับต้องมือ เอ็กซ์ไซส์นี้ต้องมือ
ต้องเอากระบองแล้วล่ะลักษณะมันหวดเอาตายขนาดนี้ เจ็ดหก เบาเบาเบาๆ แปดหกหยุดหยุดหยุด
แปดหกแปดหก เอายืนขึ้นมา
เฮ้ยอยู่ไหนวะ
แปดหกนะแปดหก
แปดหก เหลือสองแต้มเกมพร้อมลุย หยุด
เก้าหก
เฮ้ย
เก้าหก
เก้าหก
เฮ้ย
หยุด
เดี๋ยว
รอหยุดก่อน
ขึ้นมาก่อน
เฮ้ย อย่าทำงี้ดิ
หยุดขึ้น
ขึ้นมาก่อน
เฮ้ย
อันนี้มันใช้กระบวนท่าล้วงไข่จงอาง
จริงเหรอ
แล้วก็ใช้วิชาพังพรสู้กับมัน
โอ้ยเหนื่อยอ่ะ น่ากลัว
เก้าหก
เก้าหกแล้วนะ
น่ากลัว
เบาๆนะรอน ความสูงระดับนั้นเนี่ย
โดนได้โคตรแรง
มันอาจจะทำให้เป็นหมันได้
อันตรายมาก
เบาๆพร้อมเก้าหกเริ่ม
สิบหก
เกม
โอเค
อย่าล่วงเลย เฮ้ย
แกะได้
อะไรวะ โอ้ใต้สำคัญตลอดเลยอะ จุก โคตรเหนื่อยเลยวะ
อ่ะ
ขอคู่ผู้หญิง
เอาแล้วคู่ผู้หญิงคู่ผู้หญิง
จุก
มา